สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็มาพบกับอาจารย์ส้มโอหิรัญกฤษภัทรบริบูรณ์กุลนะครับหรือพี่ส้มโอตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะครับงานชิ้นต่อไปที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าใส่แว่นตาแบบนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมีกระเป๋าแว่นตาเนี่ยสองแบบด้วยกันนะครับก็คือแบบนี้นะครับแบบที่สอดลงไปง่ายๆอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือจะเป็นแบบที่เปิดพับออกมาอย่างนี้นะครับเป็นถุงแบบนี้นะครับแล้วใส่เข้าไปตรงกลางซึ่งแบบที่หนึ่งเราเย็บเสร็จไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะโชว์การทำ pattern การเตรียมงานเย็บนะครับแล้วก็แบบที่สองนะก็จะโชว์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตามกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู pattern กันนะครับก็จะเป็น pattern แบบที่หนึ่งนะครับสิบห้าคูณสิบเจ็ด เซนนะครับและ pattern แบบที่สองนะครับสิบแปดคูณยี่สิบเอ็ด เซนแล้วมีการขีดเส้นนะครับที่ห้าเซน สิบสองจุดห้า นะครับแล้วก็เส้นยี่สิบตรงนี้นะครับ ออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ pattern ที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบที่หนึ่งแบบที่สองนะครับนี่นะครับผ้าที่เรารีดเรียบแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าการวางผ้านะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับแบบที่สอง เรียบร้อยแล้วนะครับแบบที่สองนะครับต่อไปนะครับเราจะต้องตัดผ้าออกมา นี่นะครับเสร็จแล้วอ่านี่คือชิ้นนอกนะครับซึ่งกระเป๋าของเราอ่ะมีซับในด้วยเห็นไหมครับก็ให้นำฟองน้ำมาเลยนะครับมาตัด มันจะต้องมีการใช้จักรเย็บผ้าเนาะแล้วก็มีการใช้เข็มหมุดอะไรเงี้ยนะครับ ตัดให้พอดีกับชิ้นงานของเรานะครับ นะเตรียมเก็บเอาไว้นะครับ อืมตัดผ้าซับใน นะครับ ทักษะนะครับในการตัดผ้าหรือว่าตัดเย็บกระดาษ pattern ได้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการเตรียมผ้านะครับก่อนที่จะนำไปเย็บนะครับแล้วก็วันนี้เราจะใช้จักรแบบตั้งโต๊ะนะครับในการเย็บเอาเข็มหมุดกลับไว้ก่อนนะครับด้านหน้านี้นะครับเราจะเลือกเสริมฟองน้ำนะครับเย็บติดเข้าไปกับชิ้นซับในนะครับให้ติดกันนะครับก็ให้ติดกันนะครับ สะกิดฟองน้ำเบาๆเนาะก็ติดแล้วนะครับไม่ต้องแบบลงไปลึกนะครับแบบนี้ เมื่อเรานำเข็มหมุดกลัดลงไปแล้วนะครับชิ้นงานที่จะนำไปเย็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้เราพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วนำผ้าตัวจริงเนี่ยนะครับมาวางทับลงไปนะครับแล้วก็กลัดติดกับฟองน้ำเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นการเย็บนะครับให้ทั้งหมดเนี่ยติดกันเย็บติดไปเลยนะครับเย็บชิดๆนะครับประมาณแค่แบบสองมิลอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน เรามาตัดด้ายออกนะครับ ก็จะเป็นการเย็บเขาเรียกว่าเย็บสกัดนะครับเย็บล็อกไว้นะครับที่ขอบขั้นตอนต่อไปนะครับพับนะครับพับกระเป๋าเหมือนที่เราพับแพทเทิร์นเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการพับขึ้นมาแบบนี้นะครับจะมีฝั่งที่เป็นฝานะครับก็ต้องพับลงไปเห็นไหมครับก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับต่อไปเราก็จะเอาผ้ากุ้นนะครับมาเย็บรอบนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับให้เราพับแล้วเอาเข็มหมุดกัดเอาไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะกุนนะครับเราต้องมาตัดตกแต่งชิ้นงานของเราให้ดีก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันจะมีบางส่วนที่มันไม่ค่อยสวยเห็นไหมนะครับเราเจียนให้มันตรงสวยๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ สองถึงสาม มิลนะครับ มา วิธีการนะครับเราก็จะต้องเอาผ้ากุนฝั่งหนึ่งแล้วก็ต้องวางให้ให้มันเลยไปเห็นไหมครับให้เราพับกลับมานะครับเพื่อมันจะได้ ปกปิดนะครับมุมนี้นะครับอย่างดีนะครับอ่ะ นะครับกัดแบบนี้ไปนะครับนี่เป็นชิ้นงานของเรานะครับที่ต่อไปเราจะต้องเย็บด้วยจักรแล้วนะครับมาผ้ากุนน่ะมันจะมีรอยพับแบบนี้สองฝั่งเห็นไหมครับ แล้วเราก็เปิดออกมาฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ต้องเย็บลงไปในร่องแบบนี้นะครับคิดว่าทุกคนน่าจะพอทราบดีนะครับสำหรับผู้ที่เย็บผ้าเป็นแล้วบ้างนิดหน่อยเนาะ ตรงโค้งนะค่อยๆนะทุกคนตรงโค้งต้องสวยนะ นะครับ ถอยหลังถอยหลังไป เย้เสร็จแล้วนะครับนี่มันเสร็จแล้วครับทุกคน เห็นไหมทุกคนมันจะเริ่มเป็นกระเป๋าแล้วเห็นไหมครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะต้องกลับกลับผ้ากุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแบบนี้ กลับมาแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็จะต้องพับลงมาอย่างนี้นะครับพับลงมานะครับพับผ้ากุนลงมาแบบนี้เห็นไหมครับ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เข็มหมุดช่วยนะครับ ฝั่งนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ทำเส้นตรงตรงนี้ก่อน อืมนี่นะครับทุกคน นะเอาเศษด้ายออกนะครับก็จะต้องสอยด้วยมือกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการสอยนะครับด้วยมือนะครับ ดึงได้นะครับยาวประมาณสี่สิบเซนนะครับ อ่ะสอยนะครับเริ่มปิดเก็บงานตรงมุมก่อนทุกคน เสร็จแล้วทุกคน อีกอึดใจเดียว เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะทุกคน ความฝันของเราใกล้เป็นความจริงแล้วนะครับ พับฝามันลงมา เสร็จแล้วนะครับกระเป๋านะครับโดยที่เราจะเย็บจากฝั่งหนึ่งแล้วก็สอยด้วยมือฝั่งหนึ่งใช่ไหมฮะต่อไปจะเป็นการติดกระดุมตรงนี้นะครับซึ่งเราสามารถติดเป็นกระดุมห่วงนะครับหรือเป็นกระดุมแป๊กก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ว่าเราจะลองเอาแว่นตามาใส่ดูก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยสวยงามนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ได้ลองนำวิธีการนี้นะครับ ไปใช้ในการนำวัสดุที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ มาทำเป็นกระเป๋าใส่แว่นตากันดูนะครับ และในวันนี้นะครับ อาจารย์ส้มโอ หิรัญกฤษภัทรบริบูรณ์กุลนะครับ ต้องขอขอบคุณสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ ที่ได้สร้างโครงการและกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับทำให้ทุกๆคนที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ได้มีโอกาสใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ หรือว่าได้ต่อยอดนะครับเป็นอาชีพได้ด้วยนะครับ และหวังว่าพวกเรานะครับก็จะได้มาพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป ขอบคุณมากนะครับ